ตัวเอง
อ้าว ค่ะ
ตัวเองรอนานไหมคะ
นานแค่ไหนเขาก็รอได้ค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลยอะไปหาอะไรมัมๆกันดีกว่านะ
ไปเลยค่ะเขาก็หิวเหมือนกัน
ไปกันค่ะ แต่ตัวเองเวลาขับเนี่ยนะคะมองไฟแดงดีๆเลยไม่งั้นเดี๋ยวค่าปรับส่งมาที่บ้านอีกนะคะ
ได้ค่ะอุ๊ย ไฟแดงพอดีเลย <laughs> แดงบ้าอะไรวะ300กว่าวิ
ตัวเองใจเย็นๆค่ะ
โอ้ตัวเองทำไมโอ้ คือแยกนี้ตลอดเลยอะแดง300กว่าวิเนี่ย
เอางี้ไหมตัวเองเรามาเล่นทายคำถามกันฆ่าเวลาดีไหมคะจะได้ไม่เบื่อด้วยดีไหม
เออดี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 ได้ค่าเวลาเหมือนกันได้ค่ะตัวเอง
โอเคงั้นเริ่มที่คำถามแรกเลยนะ
ได้เลยครับคุณพิธีกรผมพร้อมเลยครับผม
ได้ค่ะที่รักโอเค ถ้าสมมตินะคะว่ามีห้องห้องหนึ่ง
มีห้อง
ที่มีผู้หญิงอยู่20คนใส่บิกินี่ทั้งหมดหรือเลือกเขาคะ
ไม่ต้องคิดเลยค่ะคำถามนี้ตอบง่ายมากเลือกตัวเองอยู่แล้ว
แล้วตัวเองเข้าไปในห้องนั้นทำไม ตัวเองต้องไม่เข้าไปในห้องตั้งแต่แรกนะ
คือ ใช่แต่ว่า มันไม่มีในช้อยไงแล้วมันก็เป็นแบบสมมติเนี่ย
ตัวเองต้องคิดภาพตามดิว่าถ้าเข้าไปในห้องที่มีผู้หญิง20คนกับแล้วมันมีเขาด้วยอ่ะตัวเองต้องไม่ควรจะเข้าไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วป่ะเพราะมันมีผู้หญิงใส่บิกินี่20คนตัวเองควรจะล็อกประตูแล้วคือโทรให้เขาออกมา
โอเค ขอเปลี่ยนคำถามครับ
ไม่เป็นไรค่ะข้อแรกโอเคงั้นไปข้อ2เลยนะคะตัวเองมีเงินอยู่500บาท เขาขอยืมตัวเอง200บาทแฟนเก่าตัวเองยืมตัวเอง200บาทตัวเองเหลือเงินเท่าไหร่คะ
โอ้เขาเรียนวิทย์วะตัวเองเขาก็ต้องเก่งแบบคณิตอยู่แล้ว <laughs> ตอบง่ายๆเลยเหลือ100 บาทค่ะ
ตัวเองให้มันยืมทำไม ยังคิดถึงมันอยู่ใช่ไหม
ครับหมายถึงใคร
แฟนเก่าไง
ก็
ให้มันยืมทำไมเท่ากับว่าให้เขา200แล้วก็ให้มัน200นี่คือเท่ากันเลยนะ
ไม่ใช่คือแบบ
จริงๆตัวเองควรจะให้เขาทั้งหมด500บาทด้วยซ้ำเขาขอยืม200ตัวเองมี500ก็ให้มาเลย500นี่ยังไม่แบ่งเผื่ออีกตัวเองใช้อะไรคิดวะ
ขอตัวช่วยครับ พอมีตัวช่วยไหม
ไม่มีไปข้อที่3เลยข้อนี้ไม่ผ่านข้อแรกก็ไม่ผ่านถ้าข้อนี้ไม่ผ่านอีกนะ พอไหมล่ะข้อที่3
มันไฟแดงมันนานนะ
ข้อที่3พร้อมนะคิดภาพนะคิดภาพบ้านที่อยู่นะบ้าน มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนตากฝนอยู่หน้าบ้าน แล้วเขาก็ร้องเรียกที่จะเข้าไปตัวเองจะเปิดประตูให้เข้าไปหรือไม่
ถ้ากูตอบว่า ให้เข้ามา กูก็ต้องตายแน่นอน ไม่ได้แดกกูหรอก เขาขอตอบว่าไม่เปิดค่ะปล่อยให้อีนั่นหนาวตายอยู่ข้างนอก
แต่ผู้หญิงคนนั้นคือกู มึงปล่อยให้กูหนาวตายอยู่หน้าบ้านกูบอกให้คิดถึงบ้านใครจะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่หน้าบ้านมันก็ต้องเป็นกูสิ
จะไปยืนทำเหี้ย คือเขาไม่รู้ว่าจะไปยืนทำอะไร ตรงนั้น
ตัวเองเขาก็ไม่ชอบตัวเองพูดคำนี้
ขอโทษค่ะ
ปล่อยเขาหนาวตายยืนตากฝนตายตังก็แบ่งแฟนเก่าแล้วก็เข้าไปดูนมผู้หญิงที่ใส่บิกินี่อีก
เอางี้ตัวเอง
เอาอะไรเอางี้อะไร
งั้นเขาขอถามกลับบ้างได้ไหม
มาเลยตัวเอง
เขาขอถามว่าสมมติว่าตัวเองคบเขาอยู่และอยู่ๆแฟนเก่าของตัวเองเนี่ยมันมาขอคืนดีนึกภาพเลยนะอ้อนวอนคุกเข่าขอกลับไปคบเงี้ย คำถามคือตัวเองจะยอมกลับไปคบไหม
ไม่มีทางเพราะว่าในใจของเขามันมีแต่ตัวเองเขารักคนได้แค่คนเดียว
แอดผิด
มันจะผิดได้ไง
เพราะไอ้แฟนเก่าคนนั้นอ่ะมันคือตัวเขาเองที่ปลอมตัวใส่หน้ากากกลับไป <laughs> ชนะเว้ย ตัวเองทำไมคิดแบบเนี้ยตัวเองไม่รู้ว่ามันเป็นเขา
ไม่ ไม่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 
ไม่อะไร
ไม่ไปอีกไฟเขียวแล้ว
โทษทีมัวแต่ดีใจกับชัยชนะ
หิวข้าว
<laughs> ชนะเว้ย